เดี๋ยวไปหาน้องสาวคอยก่อนเด้อ ทำกับข้าว มีเมนูอะไรจ๊ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ก้อยกาต้ม <laughs>
นี่น้องสาวคอยเด้อ
ไก่กาต้ม
เดี๋ยวยืนดีๆหน่อย
โอ้ยหน้ากับมันแผล
เฮ้ยเบิ่งแน่เตี้ยหมาเดียดากกระโด น้องสาวกับพี่สาวไม่เหมือนกันนะคะ แต่นิสัยอาจจะคล้ายๆกันเนาะ
ได้บอกคะ
อ่า เอาอะไรอีกมั่ง
อะไรอีกไหมคะ
ต้ม
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวให้ก่อน
ลาบ อืม นี่ค่ะ อาหารค่ะ
ส่งได้นะอันแดงๆนั่นมาได้ไหม สีเหลือง
ซกเล็ก ลาบเลียด
มาแดงนั่น
ซกเล็กนะเขาไม่ได้ละว่าลาบเลือดแล้วก็ต้ม
ต้นจอ โอ้ยสวัสดีตอนเช้า
ต้มอะไรต้มแซ่บเนาะ
เฮ้ยทำไมติดเหลืองหลายอันมากเลย
ต้มแซ่บค่ะ ก็ติดเหลืองแล้วไปเอาขยะ
ทำไมติดเหลือง
เขาไม่ให้เอา
เดี๋ยวค่อยดูเนาะแก้แล้วกลับมันมานี่เราก็กลับไปแก้นะคะ กลับไปแก้เดี๋ยวเราไปแก้หัวข้อ
ไหนหันหน้ามาสิ
จ้า
เพื่อน กินโชว์หน่อย
ตรงนี้ไม่ได้มันไม่ได้ เขาบอกมันไม่ได้ติดเหลือง
โอ้ย
ใครถ่าย
ไม่ได้เกี่ยว
ใช่ไหมก็ข้าวยังไม่มา
เขาถ่ายหลายรอบแล้ว
ข้าวยังไม่มาเลย
ซกเล็ก
เหรอ อันนี้ต้มด้วยเหรอตัววันนี้
อื ม
อืมจ้ะ
เอากินให้ดูหน่อยแป๊บหนึ่งเพื่อน
เลยใช่ไหม
เพื่อนนะเป็นคนโชคดีนะ เราพามากินน่ะ คนอื่นไม่ได้พามานะเขาบอก
ใช่ นั่นแหละค่ะ
ร้อนๆเลยค่ะ
อ้าเอาติ๊บเดียวก็ได้น้องไผสิกิน
ได้
โอ้ย เป็นผู้ดีเถอะน้อง เป็นตาสั่งหลาย
<laughs> เรื่องข้าวร้อนๆเลย อืมอืมอืม
มาเด้อกินข้าวด้วยกันวันนี้ เอฟ ซี ยายอะ ชวนหน่อย
มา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 
เอฟ ซี ยายค่ะ
ถ่ายคลิปเหรอตัว
จ้า
คลิปได้เขาบอกคลิปได้
โอ้ย
อืม
ค่อยเป็นยูทูบเบอร์มานี่มันตั้งหลายแล้ว จนปีหนึ่งแล้ว
ใช่ไหมยูทูบเบอร์คนเก่าใช่ไหม
อะไรควรไม่ควรค่อยศึกษามาแล้วนิดหน่อย
อ่ะเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลย
คือหมายความว่าติดเหลืองที่ยายติดเหลืองนี่ยายอาจจะไปพูดอะไรที่
อืม ใช่ไหม
หรือว่า หัวข้อมันแรงนะคะ
อืม ใช่ไหม
ใช่บ่
แซ่บหลาย
มีนะยายมาเลี้ยงข้าวกลางวันเจ้าน่ะ
อืม
เจ้าน่ะเป็นคนโชคดีกว่าคนอื่นเด้อจะบอกให้
อืม ขอบใจจ้าเพื่อน
โธ่ คนอื่นเขายังไม่ได้พามากินเด้อ
<laughs> ไม่ไหวละ อืม มานั่งกินก่อนตัว
เดี๋ยวจะไปสั่งอันอื่นอยู่
ใช่ไหมเออไปเลย
อ่าอยากกินส้มตำ
อืม
เข้าไปส่องดูในในดีกว่า
เอาอะไรคะ
ส้มตำเดี๋ยว
ส้มตำเหรอได้ได้
บ่ได้บ่
ได้ได้ได้เดี๋ยวทำให้ ส้มตำเนาะ เอาส้มตำ
อันนี้น้องสาวฮักคอยเด้อ ถ้ามาก็มากินร้านนี้เลยค่ะ ร้านน้องนุชอะไรนะ สามีเจ้าไปใส่
สามีไปนา
โอ้ยเก็บหอยมาผากเมื่อกับคุณแตนก็อยาก
คะ
คุณแตนก็อยากคุณแตนก็เลยเอาไปแกงคุณแตนบอกว่าย่ายคอยแกงแล้วเด้อน้องเจ้าผากมาให้
ว้า
ว่าก็ ยายก็บอกว่าเออกินก็กินไปสิ
เหรอ คนลงมาอยู่อีกวันหนึ่งน่ะ
อืม
แกงอยู่ได้เหลืออยู่แต่ไม่ได้เอาไปให้ค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรดอก
โอ้
โอ้
ค่ะ
ดูสิคะพี่น้องน้องสาวข่อยน่ะขนาดอยู่กับไฟอยู่อีหยังก็แต่งตัวเซ็กซี่แท้ไรอย่างนี้ไม่ให้ผัวรักผัวหลงจะได้ยังไงคะโอ้ยลูกกี่คนแล้วคะคุณน้อง
ลูกสองคนค่ะ
ลูกสองคน
คนโต
ลูกสองอืม
อายุยี่สิบเอ็ด
อืม
คนเล็กสิบเอ็ดขวบ
โอ้ยจะว่าพ่อรามบ่ บ่ได้แม่นพ่อรามเด้อ
คุณยายเอาอะไรอีก เอาตำมะม่วง
ก็เอาชอบส้มตำนั่นแหละ
ส้มตำบอก
ตำปูมีไหม
กุ้งไม่มี
ตำอะไรอ่ะ
ตำกุ้ง
อ่า
กุ้งสดเนาะตำนิดๆ
อืม อืม ตำอีหยังก็ตำโลดข้อยอยากกินส้มตำ
โอเค
ผัวเจ้าคือบ่มาวะ
คำคำพุ่นละเพิ่นมา
เฮ้ยอีนายอันนี้
คำคำพุ่นละเพิ่นมา
เจ้าก็บ่ฮู้จักบ่ว่าเอื้อยมาหาน่ะ
อู้บ่โทรมาเฮ้ย
โทรมาก็บ่เซอร์ไพรส์แหล้วเนาะ
มูหัวนี่ก็มาเต็มหนึ่งหมู หมูมา
หมู่ไผหมู่เจ้าน่ะ
ค่ะ
ป้าพี่ลึกน้องสาว
ลกลกครัวกะ
น้องสาวข่อยสิงามกว่าข่อยเลยเนาะ แม่นอยู่บ่เจ้าเว้าจังใดหึอย่าปากเด้ออย่าปาก
เดี๋ยวปากเด้อบ่
อืมข่อยว่าน้องสาวข่อยงามกว่าข่อยเด้ เฮ็ดหยังป๊าดพี่ลึกกึก
โอ้ย
พี่ลึกอีดีเนาะเจ้านี่ก็แต่งตัวนี่ก็
มาดูดู
บ่ได้ย่านภาษีเจ้าให้ฉันบอก
ดู
ฮะ
มันมีสีสันตัวคุณยาย
เบ้
ใช่ไหม
ย
มันมีมันมีสีสันนะคะ
ป้า อย่างนี้นะผัวเจ้าก็บ่ไปไสแล้วแล้วว่ากับข้าวกับน้ำก็ เฮ็ดให้กินเนาะ ป้าอยากได้นอได้แนวอยู่บ่พี่น้อง
ก็สวย
ถ้าอยากได้นอได้แนวกับเพิ่นก็บ่ได้มีลูกอีกแล้ว <laughs> เพิ่นก็เบิดแล้วค่ะ
เป็น เป็นมันเป็นมัน
ผู้ใดเป็นมัน
นุชนี่แหละเป็นหมันคุณยาย
อย่ามาว่าถ้าเป็นหมันเจ้าสิได้ลูกบ่
ฉัน เอาหมันแล้วทำหมันแล้ว
โอ้ทำมันแล้ว
ทำหมันแล้ว
เพราะว่าเขาไม่ให้มีลูกเยอะเนาะ
เพราะว่าเป็น มีลูกยากแล้วก็เป็นอ่าเขาเรียกอย่างก่อนพันคนสิเป็นผู้หนึ่งนะคุณยายแพ้ท้องน่ะ
เอิ้นอีหยัง หึ
แพ้แบบนอนให้น้ำเกลือสามเดือนเลยอ่ะแพ้สามเดือนอยู่โรงพยาบาลสามเดือนเลย
บ่ เจ้าอย่าเจ้าก็อย่ากระดักกระดำเฮ็ดเวียกหลายเด้อรวยแล้ว
ว้ายมีสินยังเยอะอยู่คุณยาย
เอาชักน้อยหนึ่งพอดีถ้วยหนึ่งหั่นน่ะ
ได้ได้
เออข่อยบ่
ฮ้อนคุณยาย
ข่อยบ่ฮักน้องข่อยข่อยสิไปฮักแมวตัวใดวะ คิดฮอดคิดถึงอยู่คือมื้อจนอยากมา
บ
อ้อข่อยอยากมาข่อยข่อยก็เลยเว้ากับจันหอมว่าพาข่อยไปแน่ข่อยบ่มีรถเด้อ้
บ่โอ ยคนสิเมื่อจะงงแล้วบัดนี้ฮะ
ไป ข่อยน่ะบอก
คุณยายจันหอมเหรอ
ก็เมื่อด้วยกันนี่แหละ
กี่โมงจะพาไปเล่นนาเนี่ย หืม ไปไหม
ไปเอา
เดี๋ยวให้ลูกสาวมาเดี๋ยวจะปิดร้านไปนาไปพาไปเล่น
อืม
พาไปนาไปไหม
ไกลไหม ไกลไหม
ไปอยู่บ่
ไกลไหมที่นาน่ะ
ไม่ไกลหลังโรงงานหลวง
โอ้ผู้โอ้ค่อยก็ชิไปไปนั่นอยู่แล้ว
ไปอะไร
เพราะว่าค่อยไปหาอีทูนน่ะ
บ่
อ้าว ค่อยก็ไปอยู่นั้นแล้วเออไปไป
ได้ไหม
อืมได้
แม่จะไปไหน
ไปหาไปหาเสียเงินบ่ได้มีเวียกหยังใด อืม
คุณยายจะออกไปเล่นนาพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่นาหรือพ่อไปไหน
ก็น่าจะอยู่นะอยู่หน้าหน้าเขา
อืม
เดี๋ยวขอถามก่อน
บอกคุณป้าจำลองคิดถึงนี่จะออกไปหาอยู่ทุ่งนานี่
อืมเป็นมะเขือค่ายมะเขือหยังก็เก็บไว้ให้เลยเด้อ
ตายหมดแล้ว
อืม คลิป
ตายหมดแล้ว
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ คุณยายน้อย โชว์หน้าหน่อยน้อง โชว์หน้าหน่อย เอ้ย